สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV กันอีกเช่นเคยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ ROV Thai Voice Line Expansion นั่นเองสำหรับซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยจะเอาเสียงฮีโร่พากย์ไทยใน ROV มาขยายความกันซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทำหลายตัวแล้วนะตัวผมเองก็ขอฝาก playlist ของ ROV Thai Voice Line Expansion ไว้ด้วยนะครับซีรีส์นี้ผมก็จะทำเรื่อยๆสำหรับฮีโร่ที่เราจะมาขยายเสียงพากย์ไทยกันในวันนี้เธอคือสาวสวยผมแกละที่มาพร้อมกับปืนกลเธอคนนี้คือสาวน้อยยิ้มยากแน่นอนวันนี้เราจะไปขยายเสียงพากย์ไทยของ Capheny นั่นเองนะครับสาวสวยคนนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยสนใจแน่นอนด้วยความที่รูปลักษณ์โมเดลน่ารักแล้วก็เป็นสาวสวยปืนกลที่เป็นฮีโร่ carry ที่แบบเน้นการ kite skill ของ Capheny เนี่ยกด ultimate ก็สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ธรรมดานะไปครับเราไปดูประโยคแรกกันเลยนะครับ
ตายซะเถอะ
โอ้โหมาอันแรกก็คือแรงเลยนะครับซึ่งคำพูดนี้เนี่ยน้องจะใช้พูดตอนที่ใช้ skill ไล่ยิงศัตรูนั่นเองครับอย่างที่บอกว่า Capheny เนี่ยเป็นตัวที่ kite เก่งมากถ้าปล่อยให้น้อง kite ไปเรื่อยๆเนี่ยรับรองฮีโร่อีกฝั่งสู่ขิตแน่ๆนะฮะจากประวัติของ Capheny เนี่ยตอนแรกเธออยู่กับพ่อแม่ที่เมืองคาเซลนะเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระแล้วหลังจากนั้น Capheny เนี่ยก็ไปเรียนการผลิตอาวุธกับอาจารย์มอเรนปรมาจารย์เครื่องกลผู้ยิ่งใหญ่ที่เมลดานะครับซึ่งพอเรียนจบเนี่ย Capheny ก็กลับมาทำงานที่เดียวกับพ่อแม่ที่คาเซลประวัติก็เหมือนจะเฉยๆใช่ไหมแต่ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเนื่องจากพ่อแม่ของ Capheny เนี่ยเป็นสมาชิกองค์กร Shadow Hand ซึ่งได้หักหลังลูกสาวของตัวเองขีดเส้นใต้คำว่าหักหลังลูกสาวตัวเองนะฮะพอ Capheny รู้เรื่องเนี่ยก็แบบน่าจะช็อกมากๆเลยนะและด้วยความที่แบบเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนะส่งผลให้ Capheny เนี่ยตัดสินใจกลับมาอยู่ที่เมลดาซึ่งเมลดาเนี่ยคงเป็นสถานที่เดียวที่เธอสามารถเรียกว่าบ้านได้ซึ่งสังเกตไหมประวัติของ Capheny เนี่ยค่อนข้างดราม่าแล้วก็หนักมากๆเราไปสังเกตโมเดล Capheny เป็นฮีโร่ที่ไม่ยิ้มเว้ยอย่างที่บอกนะเธอเนี่ยมีเรื่องราวฝังใจเรื่องครอบครัวนะฮะซึ่งความ aggressive นี้ก็ส่งผลถึงคำพูดว่าตายซะเถอะประโยคถัดไป
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ เหมือนกับผิวนั่นแหละ
คำพูดนี้แสดงให้เห็นว่า Capheny เนี่ยเป็นคนที่เก่งซึ่งอย่างที่บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเธออยู่ที่เมลดานะครับอาชีพของเธอก็คือช่างเครื่องยนต์ขอเล่าย้อนประวัติกลับไปนิดนึงครับตอนที่ Capheny เนี่ยเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ไฟแรงกลับมาทำงานกับพ่อแม่ที่คาเซลใช่ไหมซึ่ง Capheny เนี่ยทำโปรเจกต์สร้างอาวุธที่เธอเนี่ยมารู้ทีหลังว่าไอ้โปรเจกต์ที่เธอตั้งใจทำโคตรๆเนี่ยมันเป็นแผนการลับของ Shadow Hand ที่จะเอาอาวุธนี้ไปทำลายเมลดาเมืองที่เธอได้ร่ำเรียนมาคิดดูซึ่งพอ Capheny เนี่ยได้รู้ความลับเรื่องนี้รวมถึงรู้ว่าพ่อแม่เธอเนี่ยเป็นองค์กร Shadow Hand ที่แบบหักหลังลูกตัวเองเนี่ย Capheny โดนพ่อแม่ขังเว้ยซึ่งเป็นเราต้องช็อกขนาดไหนนะหลังจากที่เธอเนี่ยหนีออกมาได้เนี่ยเธอก็ไปทำลายอาวุธต้นแบบที่โรงงานจนหมดยิงทิ้งหมดเลยนะจากวิดีโอ cinematic นะหลังจากนั้นเธอก็กลับมาอยู่ที่เมลดาเหมือนที่บอกนะฮะซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันเป็นประโยคที่แสดงถึงความเก่งทางด้านอาวุธความเป็น specialist ของ Capheny แล้วก็มันแสดงถึงความเป็นผู้หญิงด้วยที่สามารถเอาการดูแลอาวุธกับการดูแลผิวเนี่ยมาเชื่อมโยงกันนะฮะอารมณ์ว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือผิวเนี่ยก็ต้องการการดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับประโยคถัดไป
รวมกันเราอยู่
ประโยคนี้จะเป็นสโลแกนภาษากันเดลภาษามนุษย์ในโลกอาธนอนครับซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ย Capheny จะพูดว่ามินชงฮอรังอีวิงน่าจะได้ยินกันบ่อยแล้วนะครับสำหรับคำนี้ซึ่งอย่างที่บอกแหละเผ่า human เนี่ยเป็นเผ่าที่อ่อนแอเราจึงต้องรวมกันเพื่อให้อยู่รอดในสังคมที่โหดร้ายนะฮะสำหรับภาษากันเดลเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยผมมีคลิปเจาะลึกภาษากันเดลเต็มๆไว้นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับประโยคถัดไป
กระสุนฉันเข้าเป้าเสมอ
ความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า Capheny เนี่ยเป็นคนที่โฟกัสเป็นคนที่ซีเรียสทุ่มเททำให้เธอเนี่ยดูเครียดพอสมควรเลยนะครับเป็นคนแบบตั้งใจโคตรๆอ่ะซึ่งอาจจะมองได้ว่า Capheny อาจจะเป็น perfectionist ก็ได้นะในข้อมูลเนี่ยนอกจากเธอเนี่ยจะเก่งเรื่องการออกแบบอาวุธแล้วเนี่ย Capheny ยังมีทักษะในด้านอื่นก็คือยังเก่งในเรื่องการต่อสู้แล้วก็สะเดาะกรด้วย checklist ความฉลาดของ Capheny เนี่ยทุกด้านแล้วนะกลไกออกแบบอาวุธการต่อสู้ strategy สะเดาะกรโอ้โหบอกแล้วว่าฮีโร่ที่อยู่สหพันธรัฐอิสระเนี่ยโอ้โหเก่งทุกคนนะแล้วก็ Capheny เนี่ยดูน่าจะเป็นคนที่หมั่นฝึกฝนด้วยดังนั้นกระสุนของเธอเนี่ยเข้าเป้าเสมอนะครับประโยคถัดไป
คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
คำพูดนี้เนี่ย Capheny จะพูดตอนที่เธอเนี่ยได้ first blood ในเกมคนที่แพ้นะบอกเลยว่าต้องดูแลตัวเองนะฮะใครโดนคำนี้พูดใส่เนี่ยต้องมีจิตตกกันบ้างจากที่เล่ามาด้านบนเนี่ยถึงแม้ว่า Capheny เนี่ยจะดูแบบ strong ดูผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมดูแบบดราม่าแต่ก็มีอยู่คนหนึ่งครับที่ Capheny เนี่ยกลัวแทบฉี่ราดคนคนนั้นก็คือเวเรสครับย้อนกลับไปตอนสุดท้ายของประวัติที่บอกไว้ว่าตอนที่เธอบุกเข้าไปทำลายโรงงานผลิตอาวุธต้นแบบแล้วหนีออกมาใช่ไหมซึ่งพอหนีออกมาจริงๆ Capheny ได้เจอกับเวเรสครับซึ่งเวเรสเนี่ยเป็นคนของชาโดแฮน Capheny ที่เผชิญหน้าเนี่ยคิดว่าอ่ะต้องตายแน่ๆโดนเวเรส kill แน่ๆแต่ด้วยปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างทำให้เวเรสเนี่ยไว้ชีวิต Capheny ครับเธอก็เลยหนีรอดมาได้ทุกคนแต่เวเรสเนี่ยเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้ก็ต้องกลัวนะเพราะว่าเธอเนี่ยมีออร่าความน่ากลัวออร่าจิตสังหารนะครับประโยคถัดไป
เตรียมใส่ทุกอย่างที่มี
ประโยคนี้เนี่ย Capheny น่าจะพูดตอนที่เธอเนี่ยโถมโจมตีเข้าใส่ศัตรูอย่างที่บอกว่า carry อย่าง Capheny ใครเก่งแบบนี้เนี่ยเธอต้องยิงเท่านั้นยิงยิงยิงเตรียมใส่ทุกอย่างที่มีประโยคถัดไป
โจมตีเต็มกำลัง
ประโยคนี้คล้ายๆกับประโยคบนครับก็คือมีอะไรเนี่ยก็ต้องใส่เข้าไปทุกอย่างโจมตีเต็มกำลังนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า skill ที่น้องมีเนี่ยมีเพื่อสร้าง damage สร้างความเสียหายกับศัตรูใครเล่น Capheny เนี่ยแนะนำนิดนึงว่าจะต้องกล้ายิงนะเพราะว่าอย่าลืมว่า carry อย่าง Capheny เนี่ยเป็น damage กายภาพหลักของทีมประโยคถัดไป
แม็กซ์นี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากเลยไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
ประโยคนี้เนี่ยมาแสดงถึงความสัมพันธ์ของแม็กซ์และก็ Capheny นะครับทำให้เราเนี่ยรู้จักนิสัยน้องแม็กซ์มากขึ้นตั้งแต่ในอดีตที่เธอไปเรียนที่เมลดารวมถึงปัจจุบันที่เธอเนี่ยย้ายกลับไปที่เมลดาเนี่ยผมก็คิดว่า Capheny เนี่ยก็ยังคงติดต่อกับคุณลุงมอร์เลนและก็ครอบครัวของคุณลุงมอร์เลนอยู่นะซึ่งในเกมถ้าใครเล่น Capheny เนี่ยอยู่ๆ Capheny ก็พูดถึงน้องแม็กซ์ขึ้นมาเลยสองคนนี้ก็แบบน่าจะสนิทกันอยู่นะประโยคถัดไป
นั่นคือผลของการที่ทำให้ฉันโมโห
ประโยคนี้น้องจะพูดตอนที่ไล่ยิงศัตรูแล้วก็เก็บ kill ได้นะอย่าต้องทำให้วีนเข้าใจไหมอย่างที่ผมบอกว่า Capheny เนี่ยผมมองว่าน้องเป็นคนที่เครียดเป็นคนที่โฟกัสเป็นคนที่ perfectionist ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่า Capheny เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงแล้วก็มันมีข้อมูลที่น้องๆเนี่ยเคยบอกผมไว้ในคลิปก่อนๆนะว่าเธอกับเซริก้าเนี่ยไม่ถูกกันซึ่งอย่างที่เราเห็นแล้วเซริก้าก็เป็นเจใช่ไหม Capheny ก็มาเป็นเจเหมือนกันดังนั้น2เจอยู่ที่เดียวกันไม่ได้นะครับประโยคถัดไป
ชาร์จเต็มแล้ว
คำพูดนี้เนี่ย Capheny จะพูดตอนที่เกจ stamina สีขาวของเธอเนี่ยชาร์จเต็มก็ตามชื่อเลยครับชาร์จเต็มแล้วนะครับเตรียมยิงได้เลยประโยคถัดไป
ไหน ใครจะเป็นรายต่อไป
คำพูดนี้เนี่ยน้องจะพูดตอนที่แบบ Capheny เนี่ยไล่ยิงศัตรูอย่างที่เรารู้ว่า carry อย่าง Capheny เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยโหดเลยดังนั้นใครจะเป็นรายต่อไปเนี่ยระวังตัวนะฮะผมเคยเจอใน gameplay คนที่แบบเล่น Capheny เก่งๆอ่ะโคตรแบกทีมเลยสบายเลยอ่ะตำแหน่งอื่นนะฮะประโยคถัดไป
ยังไงก็ตาม แม็กซ์วิสและฉัน เพื่อนกันตลอดไป
ประโยคนี้เป็นอีกหนึ่งประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของน้องแม็กซ์น้องวิสนะครับว่า3คนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน Capheny เนี่ยคงเป็นทั้งพี่สาวแล้วก็เป็นเพื่อนของทั้งสองน้องอ่ะนะประโยคนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อไปที่ประวัติของ Capheny ที่หลังจากที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีใครแล้วเนี่ยเธอกลับมาที่เมลดาแสดงว่าเธอเนี่ยมีประสบการณ์มี moment มีความทรงจำที่ดีที่นี่ดังนั้นพอไม่เหลือทางแล้วเนี่ยกลับมาอยู่ที่เมลดานะประโยคถัดไป
ปรับตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
ประโยคนี้นะก็เป็นภาษาการดอลนะเป็นภาษาเผ่ามนุษย์อีกอันนึงเป็นสโลแกนที่ในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่าซูนิชูวาวฮอร์เป็นอีกหนึ่งข้อเด่นของมนุษย์ที่สามารถทำให้เผ่าของมนุษย์ยังคงสืบทอดเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนะฮะเพราะโลกอัธนรเนี่ยโหดร้ายมากมีแต่แบบเผ่าพันธุ์เก่งๆแข็งแกร่งเต็มไปหมดถ้าไม่ปรับตัวไม่ก้าวข้ามขีดจำกัดก็อยู่ไม่รอดประโยคถัดไป
ยิง
โอ้อันนี้เรียกเป็นคำดีกว่านะคำเดียวเลยยิงน้องเนี่ยจะพูดตอนที่แบบกด skill หนึ่งอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่า carry ไงสิ่งที่ทำได้คือยิงยิงยิงและยิงไม่ว่าจะเป็นป้อม buff creep ฮีโร่อะไรยิงหมดยิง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 ประโยคถัดไป
ฉันจะมาแพ้ ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้
ประโยคนี้นะ Capheny จะพูดตอนที่เธอโดน kill ด้วยความที่ Capheny เป็นคนโฟกัสเป็นคนแบบไม่ยอมแพ้อย่างเงี้ยในประโยคนี้เนี่ยผมตีความได้ว่าเป็นประโยคที่ Capheny เนี่ยแสดงความเจ็บใจที่เธอเนี่ยต้องแพ้แบบนี้ด้วยความที่น้องเป็นคนที่ทำอะไรก็เต็มที่อาจจะคาดหวังกับผลงานไม่สูงพอมันผิดหวังก็คงผิดหวังมากอะไรแบบนี้นะฮะประโยคถัดไป
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
ดูลักษณะของ Capheny เนี่ยผมตีความได้ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเธออาจจะเป็นคนที่แอบมีนิสัยเอาแต่ใจนะถ้าหากไม่ได้ดั่งใจก็วีนวีนวีนตอนอยู่คาเซลเนี่ยน่าจะเป็นลูกคนหนูอยู่ด้วยแหละผมว่านะ Capheny นะจากข้อมูลเนี่ยมันมีความชอบแปลกๆของ Capheny ด้วยก็คือน้องเนี่ยคิดว่าทรงผมมัดแกละของเธอเนี่ยเป็นทรงผมที่ดีที่สุดในโลกส่งผลให้เราจะเห็นว่าทุก skin ของ Capheny เนี่ยจะมีทรงผมนี้หมดเลยนะฮะเปลี่ยนทรงผมไม่ได้เดี๋ยววีนนะฮะประโยคถัดไป
เตรียมใจกันไว้เลย
บอกเลยนะครับประโยคนี้ Capheny เนี่ยเตือนศัตรูว่าแกไม่รอดแน่ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าประโยคนี้เนี่ย Capheny พูดตอนได้ buff God Slayer หรือเปล่าถ้ามีข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆอ่ะแฟนๆ Capheny พิมพ์มาบอกได้นะครับประโยคถัดไป
วิสนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเร้าหรือไม่เต็มเท่าไหร่
อันนี้เป็นอีกหนึ่งประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของวิสและก็ Capheny ด้วยความที่วิสยังเด็กแหละก็อาจจะแบบมีไปกวนๆพี่คาเฟ่ที่แบบโฟกัสกับงานโฟกัสอะไรอย่างนี้น้องเนี่ยไปทำตัวเร้าหรือใส่พี่ Capheny นะครับจริงๆในช่องผมเนี่ยเคยมีเนื้อเรื่องพิเศษของวิสกับ Capheny ที่เคยทำเอาไว้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเข้าไปดูมันน่ารักมากคือมันแบบเป็น moment ที่เด็กอย่างน้องวิสเนี่ยเข้าไปสอน Capheny ว่าหัดปล่อยวางบ้างมีอะไรก็แบบผ่อนคลายบ้างไม่ต้องเครียดตลอดเวลานะประโยคถัดไป
<laughs> บ้านะ
คำพูดนี้เนี่ย Capheny จะพูดตอนที่น้องเนี่ยได้ buff แดงหรือ buff ฟ้าซึ่งประโยคประมาณนี้เนี่ยผมเริ่มจับทางได้แล้วหลังจากทำมาหลายๆตัวเนี่ยถ้าพูดสไตล์นี้หรือว่ามีฮีโร่หัวเราะหรือว่าแบบพูดประมาณนี้คือเป็นการได้ buff เลยประโยคถัดไป
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ประโยคนี้นะเป็นภาษาการเดาภาษาของมนุษย์อีกแล้วนะซึ่งในภาคภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่ามินาโคนาสพารันอีบาวานันเราเกิดมาเพื่ออยู่รอดเป็นสโลแกนที่คอยเตือนใจเผ่ามนุษย์ที่อ่อนแอว่าเราเกิดมาแล้วไม่ใช่รอวันตายไม่ใช่รอให้เผ่าอื่นมากวาดล้างเราต้องอยู่รอดให้ได้ทำทุกวิถีทางนะครับประโยคถัดไป
ชะทำเป็นวางท่า
คำพูดนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นคำพูดที่เธอเนี่ยพูดกับเซริก้าหรือเปล่าเนื่องจากคนที่ Capheny น่าจะหมั่นไส้เนี่ยก็น่าจะเป็นเซริก้านะครับความสัมพันธ์ของสองเจเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้กินเส้นกันไม่ได้แบบเข้ากันได้เหมือนกับความสัมพันธ์ของ Capheny กับน้องแม็กซ์น้องวิทลุงมอเลนนะฮะอาจจะแบบมีความเหม็นหน้ากันเล็กๆทำให้ผมเนี่ยคิดว่าคำนี้ Capheny อาจจะพูดกับเซริก้าก็ได้อันนี้คาดเดานะถ้าผิดอะไรมาบอกได้นะฮะประโยคถัดไป
จงดื่มด่ำกับการแสดงของฉันซะ
คำพูดนี้แสดงถึงการใช้อาวุธของเธอที่ไล่ถล่มยิงศัตรูการแสดงของเธอคือการใช้ปืนกลยิงรัวๆนะฮะประโยคถัดไป
ฉันสร้างเองกับมือเลยนะ เท่ใช่ไหมล่ะ
จากข้อมูลเนี่ยอาวุธของ Capheny เนี่ยชื่อว่าอความารีนซึ่งเธอเนี่ยสร้างเองมากับมือเลยด้วยความที่ Capheny เนี่ยไปเรียนเทคโนโลยีขั้นสูงกับคุณลุงมอเลนซึ่งคุณลุงมอเลนเนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากโอเมก้าดังนั้นลูกศิษย์ลุงมอเลนเนี่ยจะมีอาวุธที่ advance หมดเลยนะของ Capheny ก็เช่นกันนะครับซึ่งเทคโนโลยีใหม่นี้ถ้าคิดให้แบบมันกาวไปอีกนะอาจจะใช้หินแอนดูล่ามาเป็นพลังงานด้วยและประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
รอที่จะได้เฉิดฉายมันนานแล้ว
คำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดของอาวุธของ Capheny ที่โรวันจะบอกให้โลกได้รู้อาวุธของเธอเนี่ยทั้งเท่ทั้งสวยแล้วก็แบบใน gameplay เนี่ยเราเห็นว่ามันใช้งานได้ดีมากๆอย่างที่บอกว่า Capheny เนี่ยเป็น carry ที่มีทักษะในการ kite ได้ตลอดเวลา ultimate ก็สามารถ kite ได้ทำให้คนที่ถูกจริตกับการเล่น carry แบบนี้เนี่ยจะเล่น Capheny แบบเข้ามือมากๆแล้วก็ถ้า Capheny เกิดบอกเลยว่ากดอีกฝ่ายยับยับโอกาสชนะเยอะมากนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ RoV Thai Voiceline Expansion Capheny ในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะได้เห็นภาพกว้าง Capheny มากขึ้นแล้วก็ได้เห็นข้อมูลต่างๆที่ตัวผมเองเนี่ยรวบรวมมาแล้วก็เป็น mindset ของตัวผมเองต่อ Capheny เอาเป็นว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็น่าจะรู้จัก Capheny พอสมควรกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรคอยติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ